การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้เรื่องงานช่าง บทเรียนนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับงานช่าง ที่มีวัตถุประสงค์ อธิบายแนวทางในการทำงานและปรับปรุงการทำงานแต่ละขั้นตอน วันนี้เราจะศึกษาเนื้อหาที่สำคัญของบทเรียนอันประกอบด้วยเรื่อง การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน ประโยชน์ของการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน และความปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน เช่น ชั้นวางของ โต๊ะ ตู้ ราวตากผ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดที่ซื้อมาใหม่ ยังไม่สามารถใช้งานได้ทันที ต้องทำการติดตั้งและประกอบชิ้นส่วนก่อน ซึ่งการติดตั้งประกอบสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านบางชนิดเพื่อใช้งานนั้น เป็นงานที่สามารถทำได้ด้วยตนเอง โดยศึกษาคู่มือหรือเอกสารแนะนำวิธีการติดตั้งประกอบ และใช้งานที่แนบมากับสิ่งของเครื่องใช้ หรือสอบถามผู้ที่มีประสบการณ์ในการติดตั้ง และประกอบสิ่งของเครื่องใช้นั้นมาก่อน แล้วปฏิบัติตามทุกขั้นตอน ตัวอย่างหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ที่ทำให้ข้าวสุกอย่างรวดเร็วในระยะเวลาประมาณ 20 นาที และอุ่นข้าวให้ร้อนได้ตลอดเวลาที่เสียบเต้าเสียบ ในปัจจุบัน หม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้มีการพัฒนารูปทรงและการใช้งานให้ทันสมัยขึ้น จากหม้อหุงข้าวที่มีฝายกเปิดปิด ใช้สวิตช์ไฟแบบกด และทำได้เพียงหุงข้าวและอุ่นข้าวให้ร้อน มาเป็นหม้อหุงข้าวที่มีฝายึดติดกับหม้อชั้นนอก สั่งงานด้วยระบบสัมผัส แสดงสถานะการทำงานบนหน้าจอ LCD ประกอบอาหารได้หลายอย่าง นอกจากการหุงข้าวและอุ่นข้าว เช่น นึ่งซาลาเปา ต้มโจ๊ก ต้มซุป ตุ๋นอาหาร ส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้าจะประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่ทั้งหมดประมาณ 8 ส่วนดังนี้ 1. แผ่นความร้อนติดตั้งกับหม้อชั้นนอก 2. สวิตช์สำหรับกดเพื่อทำงาน 3. ไฟแสดงสถานะหุงต้ม 4. ไฟแสดงสถานะอุ่น 5. ช่องเสียบเต้าเสียบสายไฟฟ้ากับตัวหม้อ ใช้นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่หม้อเพื่อให้ข้าวสุก อุ่นอาหารและประกอบอาหาร 6. หม้อชั้นนอก เป็นโครงสำหรับใส่หม้อชั้นใน 7. หม้อชั้นในใช้สำหรับใส่ข้าวเพื่อหุง นึ่งอาหาร ต้มอาหาร และอุ่นอาหาร และ 8. ฝาหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใช้สำหรับเปิดปิดฝาหม้อ และจะมีรูเล็กๆ เพื่อระบายไอน้ำออกจากหม้อชั้นใน ข้อควรระวังในการติดตั้งประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้า 1. ห้ามล้างหม้อชั้นนอกด้วยน้ำ เพราะจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าอาจเสียหายได้ 2. ห้ามใช้แผ่นขัดขัดถูหม้อชั้นใน ให้ใช้ฟองน้ำขัดถูแทนเพื่อรักษาผิวของหม้อชั้นในไม่ให้สึกกร่อน 3. เช็ดมือให้แห้งทุกครั้งที่เสียบปลั๊กไฟเข้ากับเต้ารับและกดสวิตช์ไฟหุงข้าวเพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด 4. ไม่หุงข้าวมากจนเกินปริมาณที่กำหนดไว้ในคู่มือการใช้งานหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เพราะจะทำให้เครื่องทำงานหนัก มีน้ำล้นออกมาจากหม้อ และเสียหายจากไฟฟ้าลัดวงจรได้ 5. ห้ามกดสวิตช์ไฟหุงข้าวเมื่อไม่มีหม้อชั้นในและไม่มีข้าวอยู่ 6. เมื่อกดสวิตช์ไฟแล้วหม้อหุงข้าวไฟฟ้าไม่ทำงาน ห้ามกดสวิตช์ไฟค้างไว้ 7. เมื่อตักข้าวออกจากหม้อชั้นในหมดแล้ว ควรแช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาทีก่อนล้างทำความสะอาด เพื่อให้ข้าวที่ติดอยู่หลุดออกได้ง่าย 8. ถอดปลั๊กไฟออกจากเต้ารับภายในบ้านทุกครั้งหลังใช้งาน เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า 2. โคมไฟฟ้าอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ เพราะได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน บริเวณที่นั่งอ่านหนังสือควรมีแสงสว่างเพียงพอเพื่อถนอมสายตา หากมีแสงสว่างน้อยหรือไม่มีหลอดไฟฟ้าในบริเวณนั้น ควรเปิดโคมไฟฟ้าเพิ่มแสงสว่างทุกครั้งที่อ่านหนังสือ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อโคมไฟฟ้า นักเรียนสามารถประกอบโคมไฟฟ้าไว้ใช้เองได้ ตัวอย่างโคมไฟฟ้าที่สามารถประกอบไว้ใช้เอง โคมไฟฟ้ากะลามะพร้าว โคมไฟฟ้ากระดาษ โคมไฟฟ้าไม้ไผ่ โคมไฟฟ้าพลาสติก วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้งประกอบโคมไฟฟ้าอ่านหนังสือ การติดตั้งประกอบโคมไฟฟ้าอ่านหนังสือต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือดังนี้ 1. หลอดไฟฟ้าแบบประหยัดไฟฟ้าขนาด 5, 8 หรือ 11 วัตต์ 2. สายไฟฟ้าความยาวประมาณ 1.5 เมตร หรือมากกว่านั้น 3. เต้าเสียบหรือปลั๊กไฟตัวผู้ 4. ขั้วหลอดไฟฟ้าที่มีสวิตช์ไฟแบบเลื่อนเปิดปิดในตัว หรือขั้วหลอดไฟฟ้าธรรมดากับสวิตช์ไฟเปิดปิดแยกชิ้น มีดปอกสายไฟฟ้า 6. ไขควงปากแบนและไขควงแฉก 7. ส่วนประกอบของโคมที่ใช้ครอบบอร์ดไฟฟ้า เช่น กระบอกไม้ไผ่ กะลามะพร้าว กระดาษสา ตะกร้าสาน กระถางดินเผา 8. ขาตั้งโคมไฟฟ้า เช่น กิ่งไม้ ลวดดัด ท่อPVC ขั้นตอนการติดตั้งประกอบโคมไฟฟ้าอ่านหนังสือ การติดตั้งประกอบโคมไฟฟ้าอ่านหนังสือมีขั้นตอนดังนี้ 1. ปอกสายไฟฟ้าที่เตรียมไว้ทั้งสองด้านให้มีความยาวประมาณ 1.5 เซนติเมตร 2. ใส่ปลายข้างใดข้างหนึ่งในเต้าเสียบ และยึดให้แน่นด้วยสกรูในเต้าเสียบ โดยไม่ให้สายติดกัน จากนั้นประกอบเต้าเสียบขันสกรูให้แน่น 3. ต่อปลายข้างหนึ่งเข้ากับขั้วหลอดไฟที่มีสวิตช์ไฟแบบเลื่อนเปิดปิด โดยขันให้แน่นเช่นเดียวกับต่อสายเต้าเสียบ และไม่ให้สายติดกัน 4. ต่อหลอดไฟฟ้าเข้ากับสวิตช์ไฟเลื่อนเปิดปิด ครอบด้วยโคมไฟฟ้าที่ประดิษฐ์ขึ้นจากวัสดุที่เตรียมไว้ ประกอบขาตั้งแล้วทดลองใช้งานโดยให้ผู้ปกครองหรือครูช่วยทดลองใช้เพื่อความปลอดภัย หากพบข้อบกพร่องจะได้ปรับปรุงแก้ไขก่อนใช้งานจริง ประโยชน์ของการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านเองมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. สามารถใช้และดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืองานช่างอย่างถูกวิธี 3. เกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของผลงานที่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง 4. ฝึกทักษะการสร้างขั้นตอนเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ 5. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างติดตั้งประกอบของใช้และซื้อเครื่องใช้ราคาแพง ปลอดภัยในการติดตั้งประกอบของใช้ในบ้าน การติดตั้งและประกอบของใช้ในบ้านโดยทั่วไปอาจต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆที่แหลมคม เครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงสารเคมี ซึ่งผู้ปฏิบัติงานมีโอกาสได้รับอันตราย ดังนั้น เพื่อลดหรือหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น จึงควรปฏิบัติดังนี้ 1. แต่งกายให้รัดกุม ถ้าผมยาวควรรวบให้เรียบร้อย สวมผ้ากันเปื้อนและอุปกรณ์ป้องกันอันตราย เมื่อต้องสัมผัสกับสารเคมี เช่น ถุงมือยาง ผ้าปิดปาก 2. ตรวจสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จะใช้งาน ถ้าชำรุดควรส่งซ่อมแซมทันที 3. ศึกษาขั้นตอนการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์งานช่าง รวมถึงขั้นตอนการติดตั้ง การประกอบของใช้ต่างๆ ให้ละเอียดจากคู่มือการใช้งาน หรือสอบถามผู้เชี่ยวชาญให้เข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติ 4. ปฏิบัติงานตามขั้นตอน ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างปฏิบัติงาน ควรบอกครูผู้สอนหรือผู้ปกครองทันที เพื่อจะได้แก้ไขได้ทันเวลา 5. ไม่หยอกล้อกันในขณะปฏิบัติงาน 6. จัดเก็บเครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ เข้าที่ให้เรียบร้อยหลังใช้งาน ไม่วางเกะกะโดยเฉพาะบนพื้น เพราะอาจเกิดสะดุดหกล้มได้ นอกจากนี้ควรทำความสะอาดบริเวณห้องปฏิบัติงานหลังใช้งานเสมอ